สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านบ้านสวนชินโชติพาเพลิน วันนี้พามาปลูกไม้มงคลค่ะนี่ค่ะ ลิ้นมังกร กลีบปลาวาฬค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเขาเริ่มแตกหน่อแตกแขนงแล้วแล้วมาปลูกประดับในสวนเราค่ะเพื่อนๆสวนหลังบ้านสวนผักเรานี่แหละค่ะ แล้วก็จะหว่านกวางตุ้งด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เราหว่านช่วงหน้าร้อนไปแล้วเก็บกินหมดแล้ว ทิ้งระยะไว้2 เดือนแล้วค่ะแล้วทีนี้ก็จะมาหว่านเม็ดกวางตุ้งเหลือนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็จะมาหว่านไว้เก็บกินนี่แหละค่ะเป็นผักปลอดสารเคมีหลังบ้านนะคะ แล้วเราก็ จะ มาปรับปรุงที่ว่า เราปลูกไม้ไว้ต้น อย่างนี้ค่ะคุณนายตื่นสายเขาเริ่มไม่ค่อยออกดอกแล้วเราก็จะมาปรับปรุงเขา ทำมุมในสวนเราให้มันดู สวยงาม เข้ามาในสวนก็จะได้มีความสุขสดชื่นค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามา ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากๆเลยค่ะ เรามาทำการปลูกกันเลยนะคะ รองก้นหลุมรอง กระถาง ด้วยใบไม้แห้งค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆเตรียมดินไว้แล้วค่ะเป็นกระถางล้อรถค่ะเพื่อนๆสวยไหมคะกระถางล้อรถ เตรียมดินไว้แล้วข้างล่างนี่ก็จะเป็นใบไม้รองพื้นค่ะเพื่อนๆจ๋าเอาใบไม้รองพื้น มันเป็นดินเก่าค่ะเพื่อนๆเป็นดินเก่า เราจะมาหว่านกวางตุ้งกันเลยนะคะ ซื้อกวางตุ้งมาเป็นแบบกระป๋องค่ะได้เยอะมาก เราก็จะมาหว่าน นี่ค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะมาเอาหน่ออันนี้ออก นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเขามีรากค่ะ จะมาปลูกลงตอนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ลิ้นมังกรหอกพระอินทร์ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ตั้งประดับตรงนี้ค่ะ ตั้งประดับตรงนี้ อันนี้หนึ่งกระถางค่ะเพื่อนๆแล้วก็ตั้งประดับตรงนี้ เพื่อความสวยงามค่ะ อันนี้เราจะไปหาที่ตั้งค่ะตั้งที่อื่น อันนี้จะใส่ปุ๋ยดูแลเขาค่ะ นี้ก็จะหากระถางปลูกค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะได้มุมสวยๆในสวนเราแล้วค่ะ ทำแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เราปลูกไว้แล้วเนาะ แล้วเราก็เอามา ปรับปรุงดัดแปลงใส่เป็นมุมในสวนเราค่ะ อันนี้คือลิ้นมังกร หอกพระอินทร์ ค่ะ ปลูกใส่กระถางเขาจะสวยค่ะ ถ้าปลูกลงดินเนี่ยจะ ขยายเยอะมาก นี่ค่ะเพื่อนๆ ดูใกล้ๆค่ะ ความสวยงามของเขา คุณนายตื่นสายเดี๋ยวจะดูแลเอาปุ๋ยใส่ค่ะ จะได้ออกดอก มี ต้นข้าวพรรษากำลัง แตกแขนงชูช่อสวยงาม ลิ้นมังกรขี้ปลาวาฬเขาต้นใหญ่ค่ะเพื่อนๆ แต่ ตอนนี้เราปลูกไปก่อน เพื่อความสวยงาม ถ้าเขาโตมากกว่านี้เราก็ ย้ายใส่กระถางใหญ่ค่ะเพื่อนๆ เราปลูกเพื่อความสวยงามก่อน เราชอบแบบไหนเราก็ปลูกไปก่อนค่ะเพื่อนๆ อันนู้นก็สวยค่ะ ลิ้นมังกรหอกพระอินทร์ ในมุม ของสวนเรานะคะเพื่อนๆ ใครชอบแบบไหนก็หามาปลูกค่ะ สองหน่อนู่นเดี๋ยวจะหาดินปลูก ให้เขาโต จะได้จัดมุมในสวนเราอีกค่ะเพื่อนๆ กิจกรรมในสวนค่ะ สวนเล็กๆหลังบ้านค่ะเพื่อนๆจ๋า เหมาะสำหรับ แม่บ้านที่มีอายุ 50-60 ขึ้นไป เราไม่ได้ไปทำงานหนักหรืองานประจำละ เราก็มาปลูกผักหลังบ้านดูแลผักเรา อันนู้นก็เป็นกวางตุ้งค่ะ เพิ่งหว่าน ให้เพื่อนๆได้ชมนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะรดน้ำ นู้นคุณนายตื่นสายค่ะเพื่อนๆจ๋าย้ายไปนู่น คุณนายตื่นสาย ผักกาดขาวเริ่มแตกใบแล้วค่ะ สองใบเล็กๆแล้วค่ะเพื่อนๆ ผักกาดขาว ฮ่องเต้ยังไม่แตกเลย ฮ่องเต้ยังไม่แตกเลยค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมบ่อยๆ อัปเดตบ่อยๆค่ะ อันนี้ก็มุม บางกระถางก็เป็นผักที่กินได้ คือ ค้างคาวเขียวกินได้ค่ะ อันนี้พวกจำพวกไม้มงคลค่ะเพื่อนๆ เศรษฐีเรือนนอก เริ่มสวยแล้วค่ะเพื่อนๆ ลาเงิน ต้นเร็ว กินดอกได้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้แดดเจ๋ค่ะเพื่อนๆจ๋าแดดเจ๋ แดดเจ๋มมาก เรามีสวนผักหลังบ้านก็ปรับปรุงค่ะเพื่อนๆจ๋า ปรับเปลี่ยนปรับปรุงเรื่อยๆค่ะ เราไม่ชอบเราก็ย้ายไปย้ายมาแล้วก็ย้ายกระถางให้เขาอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ชีวิตของ แม่บ้านทำสวนหลังบ้านค่ะ คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ